นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่ 963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะ การให้ทั้งปวง หนี้บุญหนี้กุศล ที่ ญาติโยมกระทำมา หนี้บุญคุณ ที่ แม่พระธรณี ได้รองรับอัตภาพของอาตมาภาพแล้วก็เทวดา ที่นำมาเกิด รวมทั้งบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีบุญคุณทั้งหลาย แล้วก็หนี้ กรรมหนี้เวร ต่อสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เคย เป็นหนี้กรรมหนี้เวรต่อกันมาทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาติ ทั้งที่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวจำได้และจำไม่ได้ อาตมาภาพก็ขอชำระหนี้ บุญหนี้กุศล หนี้บุญคุณ แล้วก็หนี้เวรหนี้กรรมทั้งหมด ด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ก็ขอชำระ บุญกุศล ที่ญาติโยมได้กระทำมา ก็คือคุณโยมพิศวาส นาคเทเวศ นะก็ได้ร่วมทำบุญทุกๆอย่างมา ทั้งร่วมหล่อ หลวงปู่เทพลูกอุดร หล่อพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะและก็ทุกๆอย่างมานะ 4,000 บาทนะก่อนโมทนานะสำหรับคุณโยม นิสวาทนาคเทเวศ หลวงปู่ เทพโลกอุดร ท่านบอกว่า ควรจะแสดง พระสูตรหนึ่ง ให้ญาติโยมได้ฟัง นะแต่ก็ยังเตรียมไม่ทันนะก็ ไม่เป็นไรนะญาติโยมก็ฟังคร่าวๆก่อนก็แล้วกันก็คือ เรื่อง กษัตริย์ลิชวี นะ ชาวลิชวี เป็นผู้ ที่ เจริญรุ่งเรืองมาก เพราะมี ความสามัคคีกัน มีความพร้อมเพรียงกันรักใคร่ปองดองกันสมัครสมานกัน ยามข้าศึก ยกทัพมาก็ช่วยกันในการป้องกันเมือง ทั้งที่ เป็นเมืองเล็กๆแต่มีความสุข เป็นเมืองที่เจริญ รักใคร่ปรองดองกันเป็นอย่างมาก เมืองลิชวี ที่เจริญรุ่งเรือง ก็เพราะ เหตุ กรรมในอดีตชาติ ที่เคยเกี่ยวข้องกัน ทำให้ พระเจ้าปเสนทิโกศลนะ รับสั่งให้ นะ ลืมชื่อไปแล้วเมื่อกี้จำได้อยู่นะก็คือทำให้ นะชื่อลืมไปญาติโยมนะก็คือ ที่ไปยุยงนะ กษัตริย์ลิชวี นะที่เป็นไส้ศึกเข้าไป นะ ไป ให้ร้ายกันและกัน นะ วัสการพราหมณ์ญาติโยมนะ วัสการพราหมณ์ ไปเป็นไส้ศึก ใน กลุ่มชาวลิชวี ก็ไปให้ร้ายกันและกันขึ้น ทำให้ชาวลิชวี ที่เคยรักใคร่ปรองดองกัน ที่เคยสมัครสมานสามัคคีกันช่วยกิจการงานกัน ตั้งอยู่ในศีลประพฤติธรรม ก็เกิด ขัดเคืองกัน แล้ว ก็ ไม่ทำกิจร่วมกัน ไม่ สร้างกุศลร่วมกัน จากที่เคยพร้อมเพรียงกันทำกิจ จากที่เคย สนับสนุนกันก็ ไม่สนับสนุนกัน สุดท้าย บ้านเมืองก็ ล่มสลาย ฉะนั้นญาติโยม ความเห็น ต่างกันได้ แต่อย่าให้ร้ายกัน นะความเห็นต่างกันได้ แต่อย่าให้ร้ายกัน เพราะการให้ร้ายกันนั้น ทำให้แตกสามัคคี นะการ ให้ร้ายกันนะญาติโยม ทำให้ แตกสามัคคี ฉะนั้นควร ยึดถือ ประโยชน์ ของแต่ละบุคคล เป็นหลัก เมื่อเกิดประโยชน์ ในแต่ละบุคคลแล้ว ก็มีความอนุเคราะห์เกื้อกูลกัน มีเมตตาต่อกันค่อยๆ ให้ประโยชน์ กับคนรอบๆข้าง แนะนำประโยชน์ให้กับบุคคลรอบๆข้าง ค่อยๆขยายประโยชน์ ออกไป ประโยชน์ ก็จะ ขยาย จากตัวเราก่อน ทำประโยชน์ก่อน ประโยชน์ก็จะค่อยๆขยาย ความสงบความสุขต่างๆจะเกิดขึ้น เพราะเรา มุ่งประโยชน์ การเมตตาทั้งทางกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม นั่นคือ ประโยชน์ มองกันด้วยเมตตา คบหาสมาคมกันด้วยเมตตา ก็จะเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ความสามัคคีในหมู่คณะ เป็น ความสุข การเห็นต่างกันได้เพราะ นานาจิตตัง นะเพราะ คนแต่ละคนนั้นย่อมมีความคิดเห็นต่างๆกัน แต่อย่ามุ่งร้ายประสงค์ร้ายต่อกันและกัน อย่าให้ร้ายกัน เพราะการให้ร้ายกันนั้น เป็นการ ทำลายความสามัคคี ตอนนี้ก็อีก30 วันแล้วญาติโยมนะ ที่ พวกเรา อาตมาภาพเองก็หวังประโยชน์ กับญาติโยมทุกๆคนนะ เพราะนี่คือ ความจริงใจ และก็ความใจจริง ก็คือการ ใช้หนี้พระพุทธศาสนา ใช้หนี้นะชำระหนี้พระพุทธ นะชำระหนี้พระพุทธศาสนา ชำระหนี้พระพุทธเจ้า และชำระหนี้แผ่นดิน โดยการหล่อหลวงปู่ เทพโลกอุดร แล้วก็หล่อพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9หลวงปู่เทพโลกอุดร ท่าน ได้นำ ประโยชน์อันสูงสุด มาสู่สุวรรณภูมิ เมื่อปีพุทธศักราช 234 ก็คือนำพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้ามายังสุวรรณภูมิ ทำให้สุวรรณภูมินั้น สูงขึ้นด้วยธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นดินแดนที่ ร่มเย็นเป็นสุข เพราะพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งหลวงปู่ เทพโลกอุดร ชื่อว่า กระทำประโยชน์อย่างสูงสุด แก่ชาว สุวรรณภูมิ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช หรือในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงธรรม ทรงทศพิธราชธรรม ทำให้ สยามประเทศ ราชอาณาจักรที่พระองค์ทรงราชอยู่ เป็นประเทศ ที่ ร่มเย็นเป็นสุข ภัยพิบัติต่างๆอันจะเกิดขึ้นกับ ประเทศไทยหรือสยามประเทศนั้น ก็เบาบางลง ไม่ว่าจะภัยทาง น้ำ ไม่ว่าจะน้ำท่วมพายุเข้า หรือแผ่นดินไหว หรือ ภัยพิบัติต่างๆอันเกิดกับบ้านกับเมืองนั้น ในยุคสมัยที่ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ทรงครองราชย์ ก็จะเบาบาง แม้แต่สงครามต่างๆก็ไม่มี นั่นคือ บุญญาบารมีของพระองค์ แล้วก็ ธรรมะ ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญ คือทศพิธราชธรรม ที่พระองค์ ทรงบำเพ็ญอย่างสูงสุด อย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งเป็นประโยชน์ แก่ ประชาราษฎร์ ของพระองค์ ประโยชน์นั้นเกิดจากการที่พระองค์ทรง ประพฤติอยู่ในทศพิธราชธรรม อย่างสูงสุดนั่นเอง ฉะนั้น การ หล่อ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ย จึงเป็นการ ชำระหนี้แผ่นดิน ต่อพระองค์ตรงๆ เป็นการ รำลึกถึง พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงธรรม ผู้ทรงทศพิธราชธรรม ซึ่ง เราจะได้ ระลึกนึกถึง รำลึกนึกถึง พระองค์ ตลอดเวลา เมื่อเรา คิดถึงการเป็นหนี้แผ่นดินแล้ว เราก็ได้ชำระ หนี้แผ่นดิน ต่อพระองค์ ธรรมะ ย่อมรักษาบุคคลผู้ประพฤติธรรมญาติโยมนะฉะนั้น เราเอง จริงใจ แล้วก็ใจจริง ก็ปรารถนา ให้ญาติโยมทุกๆคน ได้ชำระหนี้พระพุทธศาสนา หนี้พระพุทธเจ้าหนี้แผ่นดิน นะจึงได้ ชักชวนญาติโยมร่วมหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 ญาติโยมตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 9 ค่ำเดือน 3 ปีวอกนะอีก 30 วันก็ถึงแล้ว ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการ สร้างบันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์อยู่ด้านหน้าท่านท้าวหิรัญพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ ร่วมทำบุญ หล่อพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็หลวงปู่ เทพโลกอุดร ญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 029120369 029121971 029121971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 6374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 6374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธญาติโยมเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสานาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์อาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่าน มีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสสีอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังสุอิ อิโสตังพุทธปิติอิ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมาทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนมั่งมีสีสุข มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้เจริญพร